สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ วันพระใหญ่วันนี้นะคะก็ เราก็มา ทำบุญ ตักบาตรนะคะวันนี้ ทำบุญตักบาตรกันที่วัดนะคะแอนบัตรยกห่อข้าว
เป็นห่อข้าวแล้วข้าวประดับดินนะเป็นอย่างนี้
ข้าวประดับประดินนะคะ
รอบแรก อุทิศให้ยายอุ่นกับนายสนิท พ่อสนิทโอนวางตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณพ่อสนิทแล้วก็แม่อุ่นด้วยนะคะใช่ไหมเอ็มใช่ไหมเอ็มนี่บีเอ็มมาด้วยนะคะ นี่จะพา FC นะคะมาตักบาตรกันด้วยนะคะ พี่แกนนู่นพี่แกนนั่งสามล้อมาเลย โอ้เท่มากเลยพี่แกน เอ็มมาครับ รถเอ็มอยู่ไหน เอารถด้วยไหม
โอเค
โอเค แต่เดี๋ยวตอนนี้เอากับข้าว
แกงเอาไป
แกงเราต้องเปลี่ยนถ้วยหรอ
ไม่เอาไปเป็นถ้วยชิเลแกง
ฮะ ถ้วยอยู่ทางโน้น อ่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะที่ ศาลานะคะเพื่อนยังไม่เสร็จฮะ บ้าเอาไหมไปเล่นกับแกนไหม
จะเอา
กองทรายเรามีรถด้วยนะ
จะเอาลูกโป่ง
โอเคเดี๋ยวไปเอารถแมคโครก่อนนะ ย่าน้อย เดินมา ไป สวยมาแต่ไกล
เราไปนั่งเล่นกับเพื่อนนู่น มันเลยคือแกนมันปะ
ครับ ไปเล่นที่ไหนเอ็มจะไปเล่นไหน
ตรงนี้ก็มีลูก
นี่ไง โอ้นั่งเล่นตรงนี้บอกนี่ไง ตักตรงนี้ไหม ตักบาตร อันนี้ลาน
พ่อ ไม่เห็นพ่อนั่งตรง
เอาก็นั่งนี่ไงลูก จะใส่บาตรนี่ครับใส่บาตรก่อน
พ่ อนี่มานั่งตรงนี้กับนี่มา พ่อเอ้ย เดี๋ยวแม่เบ้นจะเขายังเปิดบาตรอยู่
อ๋อ
บอกให้พี่
ไปไหน
พ่อบอกให้
อ๋อ จะไปไหนครับ
โอ้เจ็บพะเนยลงเนยลง
ตระกูลเฮาน่ะมีแต่เป้ลอยนี่ละเนาะ
แต่กี้บ่คือบ่ว่ากันนะกระโดดเออตะกี้พัดเนยลงเนยลงแล้วไปก็มีเป็นมันได้กลับ
ปู่ควายอันนี้พดแล้ว ยังตูบไปไว้เนาะเขาเอานี่ไปเพื่อ
ก็ใส่บาตรเนี่ยเป็นวันที่ห่อข้าวประดับดินมาเลยเนาะ ที่ส่วนกุศลให้ยายอุ่นกับคุณพ่อสนิทด้วยนะครับ พาน้องเบนพาแอดเบนลงมาที่วัด ครับตัวนี้ครับเนาะ ก็เอาแบบเรียบๆง่ายๆเพราะว่าวัดเราก็ยังสร้างไม่เสร็จตอนนี้นะตี
พี่เบนรอด้วย
ร่วมบุญกันนะคะเช้านี้นะคะก็ แม่ผู้ใหญ่นะคะเป็นออกมารับบุญเองนะคะ นะแล้วก็ เป็นข้าวห่อนะ ข้าวห่อด้วยแล้วก็ กับข้าวด้วยนะคะที่วันนี้ก็ พวกเรานะคะชาวบ้านนะคะก็มา ห่อข้าวนะ ให้นะบุพการีนะญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะคะ
สาธุคนเฮาคน ให้มา
<laughs> เนื่องจากศาลาของเรานะยังไม่เสร็จนั่นเองนะคะก็เลยจำเป็นนะคะจะต้องมีนะคะนี่เลยนะคะเราก็ จะอยู่ที่นะคะศาลาเล็กนะคะ นี่แหละนะคะทุกคนก็มา ร่วมบุญกันนะ ก็เป็นครอบครัวนะคะอบอุ่น นะ นี่นะคะก็สนุกสนานกันไปนะคะ FC ก็ อบอุ่นนะห่อข้าวนะให้กับนะ พ่อแม่นะคะ ญาติสนิทมิตรสมัยผู้ที่ล่วงลับนั่นเองนะคะเอา ไม่รีบไม่รีบ บ่รีบจ้ะบ่รีบ <laughs> ฮ้องเสียดังเลยเนาะ ตากับนะ ตาแต่นะกับ น้องต้นน้ำ ร่วมบุญนะคะวันนี้นะคะ
แม่เบนเอ้ย
ค่ะ
คอย
วันนั้นเลย
ก็เลยว่าเพื่อเมื่อว่าตังในเด้อ
อ่า
วีละ
อืมอืม อืม
ว่างขอว่างนี่
<laughs> เตรียมตักบาตรนะคะ เออ
กระทุน กระทุนกระทุน
อืม ช่วย นี่นะ
คอยกัน
รับของยายก่อน
เห็ดปลาอันนี้ก็
มา คอยหิวเหอะ
โอ้มีได้นะหมอมเอ้ย
<laughs> ยาย ได้อยู่ไป
เออเออ หมอมเอ้ย
นี่นะคะ
ขอบพระคุณหลายๆหมอมเอ้ยไม่ได้นักหมอมเอ้ย
ของยาย นี่นะคะ เข้าครัวนะคะ นี่ก็เป็นครัว ธรรมดานะคะ โอเคนะ นี่ก็เตรียมกับข้าว ช่วยของยาย มาแล้วมาแล้ว เปิดแฟลชมาแต่ไกลเลยนี่ เปิดแฟลชมาแต่ไกลสวัสดีค่ะพี่พลอย โอ้ สวัสดีค่ะแอดสวัสดีค่ะ
ไปลูกเอาไปไว้ ไปใช่แล้วบอก
เหลือไม่ออฟนะยังไม่มา เออโอเค
แมน
ไป วางที่โต๊ะได้เลยค่ะ
อ๋อผู้ สวัสดีค่ะแม่คำสายสวัสดีค่ะ โอ
ย่า
้ หมอก็มอง ใส่บาตรแล้ว
ใส่บาตรแล้วใช่ค่ะ
ใส่เลยเหรออ้าวอ้วนใส่กันเราได้ไปใส่ไหมอ้วน
ใส่เลย
ไป
ใส่บาตรได้เลย
เอาไปโฮมเขาไปลอง
นะ นี่
จับเสื้อลูกเอากระต้มเสื้อ
นะ
มีเอสสองเอาไว้แม่พร้อมแม่ก็ยังเอาเสื้อเด็ก อ๋อฮะนี่แม่เอาเกี่ยวไป
โอ้
ป้าเราไปไล่ตะเกียวนะตะเกียวมาก
โอ้ โอเคข้าวนะเออใส่ ถือไปด้วยเอาเสื้อคอก็ได้เอ้ยเออ นี่นะ แอดแม่พีนะ นี่ ของฟัง พี่พลอย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ
ไปกับผู้สาวเนาะ คนอามากับผู้สาวเลย ไป
ยุ่งหลาย
ไป
ไปถ่ายวัดเขาเบิ่งได้วัดมาวัดยังไม่เสร็จไปนี่
เออได้อยู่วัดกัน
ไม่มีที่นั่งเลยอยู่นี่
ห่อข้าวประดับดิน ห่อข้าวประดับดินจะก่อนห่อข้าวสาก
เขาสาก
ห่อข้าวสากคือสอง
ข้าวสากก่อน
จ้ะแมน
อ๋ออันนี้ข้าวสากแม่นเหรอ
ประดับดิน
เออ อ๋อคือ อันนี้นะคะจะเป็นข้าวห่อข้าวประดับประดินนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ ค่อย รอบต่อไปจะเป็นข้าวสากนะ เออ
แม่นพอเขาประดับดินก้นฉากได้ไงเอ้ย
ใช่ไหม
เออเด่นเด่น 10หุ่นเข้าสาก
ใหญ่ๆลืมแล้วบ่
อันนี้เขาประดับดินเดือนเก้าเขาประดับดิน
อ๋อ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะคะ FC นะคะก็ขอบคุณร่วมใจนะคะมาร่วมบุญสาธุสาธุบุญนะคะร่วมกันมาได้นะคะในคลิปแม่เบ้นกกอกนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ